โมโหโมโห บอกว่าโมโหโมโห ทั้งสวนทั้งเสียบที่เรียกไล่ผู้สาวกันล
วันนี้เกมการแข่งขันนะครับ ค่อนข้างที่จะ ดูฟอร์มกันเล่นแล้ว สองสามนาทีแรก ดูเบิร์ดเบิร์ดค่อนข้างที่จะสบายๆ หายใจก็ไม่ค่อยจะลำบากเท่าไหร่นะครับสำหรับ อาร์ จี เอช เอฟ ซี วันนี้ ไปที่แดนนะประตูไปยิงเข้าข้างประตูนะครับ หน้าประตูออกจะกว้างแต่ว่าข้างประตูแคบนิดเดียวแต่ยิงเข้าครับเรียบร้อยไปแล้วครับเข้าไปแล้ว ยังไม่ถึงนาทีนะครับ ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย อาร์ จี เอช เสียบเข้าไปที่ก้นตาข่ายของ เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดไปแล้วนะครับความรู้สึกของโค้ชตอนนี้หน้าบานเป็นเสือแล้วครับตอนนี้
คงไม่เหมือนเมื่อวานเนาะเมื่อวานหนึ่งศูนย์นำก่อน
เป็นไงฮะ
แล้วก็ฝนตก
หอนี่
เลยยกเลิกการแข่งขัน
พอโค้ช
วันนี้ฝนไม่ตก
พอใช่ครับหลังคาอุดเป็นที่เรียบร้อยครับ
หนึ่งศูนย์แล้วก็จะสองสามสี่น่าจะเป็นโหลดูแล้ว
ต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับไปอีกแล้วครับไปแล้วครับ
น่าจะเป็นโหล
ตามหน้าประตูไปแล้วครับไปแล้วไปเข้าครับหาผู้รักษาประตูสามารถเซฟไว้ได้มันจริงๆครับวันนี้ อย่างนี้ค่อยน่าเชียร์นะครับ ไข่ได้อีกลูกหรือไม่ ผู้ยิงนะครับขุนพลแดนอีสานใต้นะครับอัดเข้าไปผู้รักษาประตู ฟาวในเขตนะครับ ส่วนผู้เล่นของเทอร์มินอลนะครับในเวลานี้ก็เน้นสกัดลูกออกด้านข้างอย่างเดียวนะครับ อ๋อนี่เป็นการ ผู้เล่นทางเทอร์มินอลนะครับขอเวลานอกครั้งแรกนะครับ ซึ่งตั้งแต่มีการแข่งขันในสนามนี้มาก็ยังไม่มีการขอเวลานอกเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบในเรื่องของด้านอายุไขนะครับกรณีฝั่งของเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะ เป็นการเสียเปรียบของอายุไขนะเนื่องจากว่า รวมกันได้แล้วพันปีนะฮะเทอร์มินอลนะฮะรวมกันแล้วได้เป็นพันปีนะครับ สำหรับผู้เล่นฝั่งโน้นนะ อ่าหมายเลขเก้านี่มาแล้วมาแล้วอาถรรพ์มากเลยวันนี้นะครับ ตามแผน ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ย สงสัยจะบนมาเยอะนะครับ สำหรับเทอร์มินอลเนี่ยบนมาเยอะนะฮะ อ่าไม่น่าพลาดก็พลาดไปได้นะครับ อ่านะครับอาเย็ดได้ฟาวนะครับ ฟาวครั้งที่สามนะครับ ฝั่งผู้เล่นเทอร์มินอลนี่ ถนัดมากนะเรื่องฟาวเนื่องจากว่า แข้งขานั้นอาจจะความเร็ว drop ลงไปนะต้องสกัดไว้ก่อน เรียบร้อยหรือไม่ครับลูกนี้ ชนเสาไปเต็มๆครับ อาถรรพ์อีกแล้วครับลูกนี้ จะเน้นทำแต้มนะครับอาจีเฮดวันนี้ นะ สมดังที่ เข้าไม่เข้า ไม่โอ้ยโคตรเต้นตัวโกงเลยนะครับ ไม่สามารถทะลวงตะข่ายได้นะครับ เนื่องจากว่า เป็น วงล็อกไปสักหน่อยนะนี่นะล็อก ล็อกจนไม่มีโอกาสที่จะยิงได้เลยตอนนี้ ได้ corner นะครับ เข้าไปเรียบร้อยครับ จัดเข้าไปแล้วอย่างสวยงามนะครับ เป็นทีมเวิร์กที่โอเคมากวันนี้นะครับสำหรับเกมของ อาร์ จี เอช วันนี้ โอ้โห
บอกว่าอย่ายิงลูกโด่งรับ
ผลโต้กลับเร็วนะครับ ครับหมดครึ่งเวลาแรกนะครับ รู้สึกว่า ฟ้าวันนี้สำหรับทีมอาเซียนของเราเนี่ย รู้สึกว่าฟ้าจะสดใสกว่าทุกวันนะฮะวันนี้นะครับ ดูใบหน้าเมื่อวานกับวันนี้นะครับแต่ละคนนี่อิ่มเอิบนะ อิ่มเอิบอิ่มเอิบไม่ได้กังวลอะไรเลยนะฮะในจังหวะนี้นะครับ ช่วงเวลาหลังนี้ก็โค้ช นะครับโค้ชใหญ่เราก็ จะวางแผนในการเล่นนะฮะว่าจะเป็นไปในแนวทางใด นะครับ โค้ชสั่งให้เล่นต่ำๆนะ โค้ชสั่งให้เล่นต่ำๆไว้นะ เลียดยอดหญ้าอย่างเดียวนะครับเฉียดยอดหญ้าอย่างเดียวนะฮะ ห้ามเลยหัวเข่านะเล่นสูงห้ามเลยหัวเข่าให้เฉียดยอดหญ้าอย่างเดียวนะโค้ช ได้วางหมากเอาไว้ให้ลูกทีมได้เล่นตามแผนนะ เดี๋ยวมาฟังความเห็นของกัปตันทีมนะครับ หมายเลขเก้าซึ่งผู้ทำประตูแรกของเรา ครับเป็นไงครับนาทีระทึกใจวันนี้
ก็ ผิดผิดคาดนิดนึงแต่ว่ายิงยิงได้ช้า
ผิดคาด แต่มีมีโอกาสนะมีโอกาสนะ
ใช่ใช่มีโอกาส
กัปตันทีมมีโอกาสหลายหลายหลายลูกอยู่ที่ที่สังเกตข้างสนาม
เดี๋ยว คุณคอยดูข้างหลัง
ครึ่งหลังนี่ก็มั่นใจเอาอีกกี่เมตรครับ
สามครับ
อ๋อขั้นต่ำนะ อ๋อหมายเลขเก้านะก็คือ
เกิดเกิดมายิง
ฟันธงมาแล้วนะ เอามาหาจอมจอมพิวนะครับจอมพิวเป็นยังไงทำไมมันติดขัดอะไรครับ
อยู่ที่กำลังครับผม
โอ้ มัน ผมหวังนะครึ่งครึ่งหลังนี่จะเห็นจอมพิวไหวนี่ยิงนะ
หวังว่าอย่างนั้นครับผมพยายามครับ
เรียบร้อยครับสวยงามมากเลย เรียบร้อยโกพุ่งผิดทางแล้วครับเมื่อกี้โกพุ่งผิดทางแล้วครับหมายเลขสิบ จัดเข้าไปแล้วนะครับเม็ดที่สามนะครับ เม็ดที่สาม หนึ่งนาทีครึ่งนะครับของครึ่งเวลาหลังนะครับ ครับหมายเลขเก้า ผู้รักษาประตูสามารถพุ่งปัดออกไปด้านข้างได้ ไม่เข้ากรอบนะครับไม่เข้ากรอบ เอวันนี้หกสิบเจ็ดของเราเนี่ย ศูนย์ค่อนข้างที่จะไม่ตรงนะครับสงสัยศูนย์น่าจะหลักศูนย์น่าจะขาดไปแล้ว นะครับไม่เข้าเป้าเลยไม่ใกล้เลย นี่เป็น เทคนิคนะครับการจ่ายบอลการให้บอลนะครับ นี่เป็นเทคนิคในทีมนะครับซึ่งเมื่อวานเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ โอ้เยี่ยมมากนะครับมือไวยิ่งกับลิงแล้ววันนี้เยี่ยมไปเลย ไปแล้วครับหลุดไปแล้วครับผม หลุดไปทำไมครับคำถามว่าหลุดหลุดไปทำไมครับผม มีคำถามนะครับที่จะถามนะลูกนี้หลุดมาทำไมหลุดเพื่ออะไรนะครับ ชุลมุนกันอยู่หน้าโกนะครับไม่มีใครทำอะไรได้นะครับเบอร์เก้าขึ้นมาแล้ว super save นะครับลูกนี้ เรียบร้อยครับเน่งๆเลยครับลูกนี้สุดยอดสุดยอดไปเลย เยี่ยมไปเลยครับ เมื่อวานทำไมไม่เล่นกันอย่างนี้ เดี๋ยวหลุดเดียวมาแล้วครับ รอจังหวะรอเพื่อนนิดนึงนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับครึ่งหลัง นะครับ อาร์ จี เอช เอฟ ซี เป็นฝ่ายชนะไปนะครับหนึ่งอ่าเจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับ ดูสกอร์นะครับ ดูบรรยากาศของข้างสนามนะครับฝั่ง อาร์ จี เอช เอฟ ซี นะครับ นิดเดียวแต่ยิงเข้าครับเรียบร้อยไปแล้วครับครับ เรียบร้อยหรือไม่ครับลูกนี้ เรียบร้อยครับเน่งๆเลยครับ